ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับวันนี้ ผมช่องวสันต์ดาวเทียมแล้วครับกับรายการคนกับป่า ได้พาพี่น้องมาอยู่ที่สระน้ำแห่งหนึ่งนะครับ เป็นสระน้ำทางราชการขุดให้นะครับก็คือสระหลวงเขาเรียกสระหลวงหลายปีผ่านไปนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรไว้ ก็มีเลี้ยงปลาบ้างอะไรบ้างตามภาษาแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกต้นไม้มา สองปีแล้วครับ ไม้ที่ปลูกก็เป็นพวกไม้ยางนาไม้อะไรนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับวันนี้จะมาดู การปลูกไม้ แต่มันโตช้านะครับเพราะว่าเป็นดินขอบดินก้นสระก้นสระขึ้นมาครับแต่มันจะมีต้นที่ขึ้นเร็วก็คือต้นต้นหว้านะครับต้นหว้า ตามธรรมชาติเลยครับต้นกระถินนรงค์ ครับนี่แหละ ไม้ธรรมชาติครับตัวนี้เราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับแต่มันจะขึ้นหนามากเลยนะครับ จนต้นอื่นเกือบจะขึ้นไม่ได้นะครับก็คือเคยเอายางนามาปลูกแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาดูว่าเราจะจัดการยังไง เราจะจัดสางหรือว่าจะปลูกซ้ำปลูก ปลูกต้นไม้ที่เราต้องการขึ้นได้ยังไงนะครับเราต้องตัดหรือว่าทำยังไงมาดูกันนะครับ นี่ครับขึ้นฝั่งนี้ขึ้นเยอะเลยนะครับยังไม่ได้ตัดนะครับฝั่งนี้ ขึ้นเต็มเลยนะครับต้นหว้าอย่างเดียว แต่ถ้าปล่อยไว้ให้เป็นไม้ขุดล้อมก็จะดีเหมือนกันต้นหว้าเขาก็ซื้อเหมือนกันนะครับไม้ขุดล้อม ต้นเล็กๆขนาดนี้เขาก็ซื้อไปเหมือนกันแต่ราคาจะไม่ดีเหมือนไม้ใหญ่ๆแต่ทรงสวยทรงพุ่มสวยแบบนี้ก็น่ามีสิทธิ์นะครับ อาจจะได้ราคา แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เห็นเขาขายกันก็เดี๋ยวก็ต้อง search เข้าไปดูในกลุ่มนะครับ search เข้าไปดูในกลุ่มว่าเขาขายกันยังไงแล้วค่อยมาจัดการนะครับกับต้นหว้า ทรงพุ่มสวยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับมันขึ้นเองแต่มันก็ประโยชน์เยอะเหมือนกัน ที่ฝั่งขอบสระอีกฝั่งหนึ่งก็ ทำการปลูกไว้เหมือนกันครับปลูกไม้ไว้ ก็จะดูรกๆหน่อยครับไม่ค่อยได้มา เป็นที่ของของป้านะครับแต่ว่ามาปลูกช่วยกัน นี่ครับปลูกเมื่อสองปีที่แล้วนะครับนี่ต้นแดง บางต้นไม่ถึงสองปีนะครับบางต้นก็ปลูกเมื่อปีกายนะครับบางต้น ต้นแดงต้น พยุงนะครับเกิดโตได้เร็วนะครับกับดินสภาพแบบนี้นะครับสภาพดินก้นสระนะครับ ให้ดูสภาพดินนะครับ ใครเคยเห็นสภาพดินก้นสระเป็นอย่างนี้นะครับเหลืองๆไม่มีอะไรเลยครับ แต่ปล่อยเอาไว้ก็คือปล่อยให้มันมีใบหญ้ามีอะไรคุมใบไม้หล่นทับถม มันก็มีปุ๋ยเหมือนกันนะครับ ครับเป็นต้นแดงปลูกตัวนี้จะปลูกเมื่อปีกายนะครับปีกาย ก็ปีหนึ่งพอดี แต่ต้นพยุงนี่จะสองปีแล้วนะครับเพราะว่าปลูกสองครั้งแล้วมาผมมาปลูกช่วยสองครั้งแล้วนะครับตรงนี้ เป็นต้นไม้ที่ ปลูกในขอบสระหรือก้นสระจะได้ดีมากเลยนะครับได้ดีโตดีด้วย นี่พยุงสองปีนะครับสูงประมาณสี่เมตรแล้วนะครับ แดงนี่ก็ประมาณปีหนึ่ง ปีกว่าๆบางต้นก็สองปี มันจะมีต้นไม้เก่าๆแก่ๆเยอะแยะนะครับต้นข่อย นี่ครับพี่น้องสมุนไพรไทยเราอีกอย่างหนึ่ง ต้นอินต้นอะไร เอ็น อาร์ นะครับผมเรียกต้น เอ็น อาร์ ต้นบักเอ็นอาร์นะครับ สมุนไพรไทยเรารู้สึกว่าจะเป็นยาแก้โรคหอบหืดหรืออะไรสักอย่างนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นโตครับตรงนี้สูงประมาณเมตรเกือบสองเมตรนะครับ สมุนไพรไทยเราก็เหลือไว้ครับไม่ตัดทิ้งแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมีลูกมีเต้ามีลูกมี หน่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลูกมันก็อร่อยนะครับกินได้นะครับ บัก เอ็น อาร์ นะครับบ้านผมเรียก เอ็น อาร์ นะครับลูก เอ็น อาร์ นี่ครับ แซ่บนะครับแซ่บ กินดู อืม ออกฝาดฝาดนิดนึงแล้วมันหวาน เป็นสมุนไพรไทยนะครับถ้าใครหาเจอ คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงสมุนไพรแบบไหนแต่ที่รู้มาคือยาแก้หอบหืดนะครับ ต้นแดงครับโตได้เร็ว แล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่เกิดเองบ้างนะครับต้นสแกบ้างอะไรบ้างนะครับต้นว่า อันนี้ต้นสูงสูงนี่คือต้นหมากเม่านะครับหมากเม่าหมากเม่าหลวง กับต้นหมี่ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นจะเป็นต้นหมี่ ตัวนี้จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ครับเกิดเองเหมือนกัน ทรงสวยนะครับทรงสวยเป็นฉัตรชอบเป็นฉัตรด้วยนะ มีต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูต้นใหญ่มันอันนี้ต้นเล็กมัน ผมจะเอาไปปลูกเลยอยู่สวนเลยนะครับมันสวยทรงฉัตรเหมือนกับต้นสนนะครับสนใบ นี้จะเป็นต้น ต้นนี้ก็หายากอีกแล้วนะครับ บางที่มีบางที่ไม่มีนะครับ ก็คือต้น มุงมังหรือว่าต้นมั่งมีนะครับ เกิดเองครับตอนนี้เราเก็บเอาไว้รักษาไว้เผื่ออนาคตเราจะได้ขุดล้อมขายหรือยังไงหรือทำพันธุ์ต่อไป ขยายพันธุ์ต่อไปอยู่ปลูกอยู่คู่กับต้นแดงนะครับนี่ต้นแดง ไม้เกิดเองกับไม้ที่เราปลูกก็ปล่อยทิ้งให้เป็นป่าไปเลยนะครับ นี่อันนี้เกิดเองครับต้นสะแบง ปล่อยเลยนะครับปล่อยเลยไม่ได้ทำอะไร ที่มันตายแล้วก็จะมาซ่อมทีหลังนะครับซ่อม วันสองวันนี้เราจะมีการซ่อมนะครับซ่อมมีต้นไม้มาแล้วอาจจะเป็นตะเคียนหรือว่าเป็นยางนาหรือว่าแดงนี่แหละมาใส่ ยังไงก็จะเป็น พยุงเราต้องมาดูก่อนครับว่าต้นไม้ต้นไหนเกิด ได้ดีในบริเวณนี้นะครับ นี่ครับสะแบงเกิดเอง ปล่อยไว้เลย สิบปีข้างหน้าได้ใช้งานแน่นอนครับสะแบงโตเร็ว ขอบสระตรงนี้ก็ไม่เยอะไม่กว้างนะครับ ก็รวมๆทั้งสระก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับแต่ก็ ไม่ได้ทำอะไรก็ปลูกหญ้าไว้บ้างแล้วก็ปลูกไม้ไว้เพื่อใช้สอยในอนาคตนะครับ มียางนาปลูกเมื่อปีกาย แดง เหมือนกันครับปลูกปีกาย อีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่มันเกิดเองก็คือต้นเชือก หรือต้นคางนะครับต้นคาง ต้นคางบ้านผมเรียกคางหูนะครับคางหู ใบเหมือนกับใบกระเฉดหรือใบใบกระถินบ้านเรานะครับกระถินที่เราใช้กินฝักนะ ใบกระเฉด เมื่อเนื้อไม้นี่เหมือนกับไม้พยุงเลยนะครับลายเหมือนพยุง แต่ลมเครื่องแข็งแกร่งอาจจะไม่เหมือนพยุง แต่ลายสวยมากนะครับสวย ก็เกิดเองครับตรงนี้ปล่อยไว้เลยริมสระริมบ่อแล้วนี่แหละ เพราะเราต้องการป่าอยู่แล้ว ต้นหว้าเยอะมากครับเราจะต้องตัด กิ่งหว้าออกบ้างเพื่อไม่ให้มันคุมนะครับ ไม่ให้มันคุมต้นไม้ที่เราต้องการต้นหว้าเราก็ทำเป็นฟืนได้นะครับเป็นฟืนเป็นไม้ผาง ไม่ได้สาดสามก็เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ได้มาดู คุมไปหมดเลยนะครับที่จริงต้นมันจะโตอยู่นะครับแต่เราไม่ได้มา ทำความสะอาดให้มัน ต้นคางนะครับต้นคางเกิดเองด้วย ก็อยู่ราวๆเกือบสามร้อยต้นนะครับบริเวณขอบสระตรงนี้ ยังมองไม่เห็นดีเท่าไหร่ทีนี้ก็ต้องมาช้าง ทางหญ้าออกนิดหนึ่งให้มันขึ้นได้นะครับ คุมไปหมดเลย นี่ครับต้นกระถินนรงค์เกิดเองก็ปล่อยไว้เลยคู่กับต้นแดงก็มีต้นคางหุงขึ้นด้วย ปล่อยไว้ตามภาษาไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ก็เป็นความคิดนะครับที่ว่าจะปลูกต้นอะไรที่โตเร็วแล้วก็ทนแล้งทนฝนนะครับทนแล้งทนได้นานก็คือแถวนี้แล้งนาน คือต้นแดงนะครับได้ได้ที่เลยครับต้นแดงกับพยุงนะครับ อย่างนาก็พอได้นะครับ นาปีนี้ก็นาล่มนะครับน้ำท่วม เดี๋ยว ตรงถนนตรงที่หญ้าเขียวๆก็คือปลูกยางนาไว้เลยนะครับแต่ยังไม่เห็นยังไม่เจอนะครับมันหายากอยู่เพราะว่าหญ้ามันคุมต้องตัดทางหญ้าออกนะครับ ต้นว่านี่ก็มีประโยชน์นะเป็นร่มให้ต้นไม้เราเล็กๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันขึ้นแข่งขันกัน ชอบก็คือต้นต้นคางฮุงเนี่ยก็ขึ้นตรงเลยนะครับ ต้นเชือกหรือต้นคางฮุง นี่ครับอีกต้นหนึ่งที่ไม่รู้ชื่อนะครับไม่รู้ชื่อชื่อต้นอะไร สวยนะครับทรงพุ่มสวยน่าจะเป็นไม้ล้อมได้ดี เกิดเองครับ นี่ครับ โครงการสระ ประจำ ในไร่นาขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรกรมพัฒนาที่ดินนะครับ รหัสสกศรีสะเกษ สองหนึ่งสองเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ผ่านมา สี่ปีห้าปีนะครับ แต่ไม่ได้ทำอะไรไว้ก็เลยมาปลูกปลูกต้นไม้ไว้นะครับ คือตอนนั้นไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ปลูกต้นไม้ไว้ก็ประมาณสองปีผ่าน ก็ดูโตดีนะครับสองปีผ่าน หมากเม่า ตอนนี้จะเป็นตะเคียนนะครับตะเคียนกับต้นกระถินเทพาที่นรงค์เกิดเองตะเคียนนี้ปลูก ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณสองปีนะครับสองปีต้นยางนาก็โตได้นะครับออกได้ดูดินนะครับดูสภาพดิน ต่อไปอนาคตข้างหน้าเราจะมาเก็บเห็ดแถวนี้นี่ดูสภาพดินครับเป็นดินก้นบ่อก้นสระครับแต่ ต้องมาสางกิ่ง ให้มันโตเร็วกว่านี้นะครับให้มันสูงขึ้นไปทันต้นอื่นเขา แต่ทรงพุ่มสวยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ช่องวัดสันดาวเทียมและก็ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามกับช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ